ขอยกมือ 10 นิ้ว ตางปวงมาลาดอกไม้ ถวายความเคารพนอบนบไหว้สา พระติไตรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันหมายมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้เปิ้งอันสูงสุด ขอถวายความเคารพนอบนบไหว้สาครูบาอาจ๋ารย์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ขอเจริญปอนศรัทธาญาติโยม สาธุชนต้านตังหลาย ตี้ก่ำลังติดต๋ามรับชมรับฟังรายก๋านธรรมะรับอรุณอยู่ในขณะนี้ วันนี้เป๋นเจ๊าวันพฤหัสบดีตี้ 26 ธันวาคม 2567 แล้วเน่อ ศรัทธาญาติโยมต้านผู้ชมต้านผู้ฟังตังหลาย ลำดับลำดามาเถิงเจ๊าวันนี้วันพฤหัสบดี พบปะกับอาตมาภาพ พระครูจันทสรการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อย ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ ในเมตตาปารมีธรรมของหลวงป้อท่านพระครูโสภณปริยัติ ได้มอบหมายหน้าตี้หื้อได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายในวันพฤหัสบดี เว้นติ๊ดเน่อปะกั๋น วันนี้ก็ใก้ตี้จะสิ้นปี๋มาแล้ว ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย แล้วก็อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็ต้องจ้วยกั๋นดูแลฮักษาสุขภาพร่างกายหื้อดี นอกจากดูแลสุขภาพก๋าย เรื่องอากาศฮ้อนอากาศหนาวแล้ว ก็ต้องดูแลผ่อกอยรักษาสุขภาพจิตใจ๋ โดยก๋านรับฟังธรรมะรับอรุณ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดูแลทั้งสองฝ่ายเน่อ ดูแลด้านร่างกาย มันเข้าหน้าหนาวแล้วก็เหาะผ่อผ้าห่ม ผ้าตุ้ม ใส่เสื้อกั๋นหนาว ฮักษาความอบอุ่นหื้อกับร่างกาย ด้านจิตใจ๋ก็ฝักใฝ่หาธรรมะ เอามาเป๋นเครื่องกำบังจิตกำบังใจ๋ เหมือนกับกำโบราณตี้เปิ้นว่า บ้านบ่มีฝา บ้านบ่มีฝาเป๋นปริศนาธรรม เหมือนกับเฮาต้านตังหลายสังเกตผ่อแห้งต้ง มันมีก้าเสายกขึ้นมา แล้วก็มีปูฟากเอาไว้นั่งเหีย แล้วก็มีหลังคามุงเหีย แต่บ่มีฝา เพราะว่าประโยชน์ของห้างโต้งนั้นเปิ้นเอาไว้หลบแดด แต่ต้องก๋านหื้อลมพัดโกรกเข้ามา เหมือนเดียวกั๋น เวลาฝนตกแดดส่อง ก็อยู่ฮ้อนอยู่ แดดส่องเข้ามาก็ฮ้อน ฝนสะเข้ามาก็เปียะ เหมือนกับคนเฮาเหมือนกั๋น ถ้าเป๋นบ้านบ่มีฝา ก็เหมือนกับคนตี้บ่มีธรรมะ ตี้เอาไว้คุ้มครองจิตใจ๋ เวลากิเลสตัณหาสิ่งบ่ดีต่างๆ มายั่วยุ มาทิ่มมาตำ ก็ทำหื้อหลงไปตวยมันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ๋ วันนี้ได้เอาธรรมะ หรือว่าข้อคิด ได้มาพบปะกับข้อความบทความของท่านอาจารย์พลตรีนเรศ จิตรักษ์ เปิ้นได้เอาลงไว้ หันว่ามีประโยชน์ก็จะนำมาเสนอหื้อกับศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ข้อตี้นึ่ง เปิ้นบอกไว้ว่า อดีตอย่าเก็บมาเล่า ไม่ต้องคำนึงถึงอดีตหรืออนาคต อดีตล่วงมาแล้ว ดีก็ดีมาแล้ว ฮ้ายก็ฮ้ายมาแล้ว อนาคตยังมาบ่ถึง เฮาต้องทำปัจจุบันนี้หื้อดี อนาคตก็จะต้องหื้อดี เหมือนกับตี้หลวงป้อพุทธทาสเปิ้นสอนไว้ว่า ทำวันนี้ให้ดี แล้ววันหน้าจักได้ดี ปัจจุบันตี้เฮาดี เพราะว่าเฮาทำวันก่อนไว้ดี เพราะฉะนั้นอดีตมันล่วงป๊นไปแล้ว บ่าเดี่ยวนี้จะสิ้นปี๋ 2567 ละ อันใดตี้มันดีก็ดีเป๋นกำไร ส่วนอันใดตี้มันบ่ดี มันฮ้าย มันขาด โอ้ ขึ้นต้นปี๋ใหม่นี้จะทำตั๋วใหม่แหกำลู เป๋นก๋านแก้กรรมไปในตั๋ว กรรมเนี่ยแปลว่าเหตุ เป๋นก๋านกระทำเนาะ ศรัทธาต้านตังหลาย เป๋นกรรมก๋างๆ บ่ฮ้ายบ่ดี แต่ถ้าทำกรรมดีก็จะเป๋นกุศลกรรม ทำกรรมฮ้ายก็จะเป๋นอกุศลกรรม ปี๋เก่าตี้ผ่านมาเนี่ย ปี๋ 67 จะป๊นไปแล้วเนี่ย อันตี้ดีก็ถือว่าเป๋นกำไร ส่วนอันตี้มันบ่ดีนั้น เฮาก็แก้ไข แก้ตี้พฤติกรรมของเฮาต้านตังหลาย แก้ตี้พฤติกรรม ว่าเปิ้นฮ้องว่าแก้กรรม แก้กรรมนี่นะ อันตี้จริงมันแก้ก็บ่ได้ ไปทำพิธีอันนั้นอันนี้มันแก้บ่ได้ มันต้องแก้ตี้ตั๋วเฮา ปี๋เก่าเฮาอาจจะเป๋นคนขี้คร้าน โอ้ ลุกขวาย ก๋านงานบ่ปอได้ทำได้เยียะเต้าใด เอ้า ปี๋ใหม่ 68 แก้กรรม แก้พฤติกรรมของเฮา หัดลุกเจ๊าโล ตั้งนาฬิกาปลุก ลุกเจ๊ามาแล้ว ทำก๋านทำงาน มีก๋านอะหยังตี้ฮับผิดชอบก็ทำไปต๋ามหน้าตี้ ต๋ามหน้าตี้ของเฮา อันนี้เป๋นก๋านแก้พฤติกรรม สมมุติถ้าเป๋นละอ่อนเยาวชนนักเรียน จากปี๋แล้ว โอ้ ได้เกรดบ่ปอดี ปี๋นี้ ปี๋ 68 นี่จะตั้งใจ๋เอาหื้อกำอะ หื้อมาได้เกรด 4 นักๆ เพิ่มขึ้นเตื้อตั๋ว เตื้อตั๋วอย่างนี้ อ้าว วัยทำงาน ปี๋แล้วเกยโดนเจ้านายเดือด เจ้านายจ่มกี่เตื้อ ปี๋นี้จะพัฒนาบ่หื้อได้โดนจ่มลู นี่ เพราะว่าแก้พฤติกรรม อันตี้มันล่วงแล้วไปแล้วก็แล้วไปเหีย อดีตอย่าเก็บมาเล่าอย่างนี้ ต๋อนนี้ครูบาอาจ๋ารย์ก็เข้ามารับชมรับฟัง ได้คอมเมนต์เข้ามากราบสาธุธรรมอนุโมทามิ ไหว้สาต้านพระมหาตวยนะครับเน่อ ข้อตี้สอง ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย เรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้น เรื่องเก่าๆ ตี้เฮาเกยทำมาแล้วเนี่ย บ่ดีเอามารื้อฟื้น มันบ่มีประโยชน์ กำเมืองเปิ้นว่าจะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ ซ้ำเตื้อมันอาจจะผิดกั๋น บ่ถูกลงปงข้อ เกยอาจจะมีปากมีเสียง หรือว่าเข้าใจ๋ผิดกั๋นมาในอดีตนะ มันเป๋นเรื่องเก่า เปิ้นว่าจะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ อันนี้ก็เหมือนเดียวกั๋น เรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้น มันบ่มีประโยชน์ เกยโขดกั๋น เกยเกียดหื้อกั๋น เกยตุ๊กข์ใจ๋ เกยทำผิด เกยกั๋ว เกยอารมณ์บ่ดี เกยมีปัญหา เกยฮัก เกยหลง เกยป๋งบ่ตก เกยลืมตั๋วอย่างนี้ ปล่อยหื้อมันผ่านไปนะ บ่ดีเอามารื้อฟื้น ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันนะ เปิ้นบอกไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ปี๋ใหม่แล้วก็ต้องคิดใหม่ ทำใหม่ อู้ใหม่นะ อย่างเช่นว่า เวลาโขดเฮา เปิ้นบอกว่า เวลาโกรธอย่าพูดอะไร แม่นก่อ สะเตื้อเฮาโขดเฮามิ่งขึ้นมาเนี่ย ปากมันโวยกว่าสมองนะ ปั๊บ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  ด่าละ ปากไปก่อนละอะ เพราะฉะนั้นเวลาโขด จะไปฟั่งอู้หยังเตื้อ เงียบไว้ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าสะเตื้อมันอู้มาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ มันผลตวยมามันเดือดร้อนนะ เปิ้นก็เลยบอกว่า เวลาโกรธอย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจอย่าทำโดยไม่คิด แม่นก่อ ศรัทธาต้านตังหลายหันข่าวออกทีวีก่อ บ่าเดี่ยว อะหยังน้อย หยังน้อยก็ฆ่าตั๋วต๋าย หยังน้อยก็ฆ่าตั๋วต๋าย ฆ่าตั๋วเก่าบ่ปอนะ ฆ่าลูกแถมนะ ลงข่าวหันก่อ ศรัทธาต้านตังหลายหันก่อ หันข่าวบ่กี่วันมาเนี่ย สุมาเต๊อะ มันอาจจะกระทบกระทั่ง แต่ว่ามันเป๋นข้อคิด คือภริยาเนี่ยมาบอกเลิก ผู้ตี้เป๋นสามีก็น้อยเนื้อต่ำใจ๋ มีลูกตวยกั๋นสองสามคนละ โอ้ เยียะหื้อลูกนะ บุบซ้อมแล้วก็ฆ่าลูกฆ่าเต้า แล้วก็ฆ่าตั๋วเก่าตวยไป เนี่ย เปิ้นฮ้องว่า เวลาตุ๊กข์ใจ๋เนี่ย อย่าทำโดยไม่คิด เนี่ย มันผลกระทบตวยมาบ่เป๋นสิ่งตี้ดีเลยนะ เพราะฉะนั้น เวลาทุกข์ใจอย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิดอย่าแก้ตัว แม่นก่อ เวลาผิดจะไปแก้ตั๋ว ต้องแก้ตี้ก๋านกระทำ เยียะอย่างใดเถิงจะบ่ผิด จะไปแก้ตั๋วว่า โอ้ ผมบ่ได้เยียะ บ่ได้ทำเน่อ อย่างนั้นอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนต้านตังหลาย เวลาผิดอย่าแก้ตัว เวลากลัวอย่าหนี เวลาเปิ้นมอบหมายก๋านงานหยังหื้อ เฮาบ่เกย เฮาต้องศึกษา ถือว่าเป๋นโอกาส เป๋นโอกาสตี้ดี ปี๋ใหม่ เปิ้นว่าโอกาสไม่ได้มีกันบ่อยครั้ง เวลาโอกาสมาถึงต้องรีบไขว่คว้า เพื่อเป๋นก๋านพัฒนาตั๋วเอง ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นอาจจะมอบหมายหน้าตี้ภารกิจธุระหยังหื้อ ข้ามอาสาฮับใจ๊ เปื้อตี้จะพัฒนาฝีมือตั๋วเก่า พัฒนาความกึ๊ดมันสมอง ก็จะได้มีอะหยังใหม่ๆ เกิดขึ้นนะ เปิ้นว่าเหมือนกับน้ำ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย น้ำตี้มันนิ่งอยู่กับตี้เก่าอี้นะ น้ำบ่ไหล น้ำมันก็จะเน่า ป๋ามันก็จะต๋าย บ่อยู่ละ แต่ถ้าน้ำมันไหล มันไหลคล่องดี ถ่ายเทได้ดี น้ำก็สะอาด ป๋าก็มาอยู่ เหมือนกับยุคปัจจุบันนี้ก็เหมือนกั๋น ถ้าเฮากลัวก๋านพัฒนานี่นะ โอ้ มันจะย่ำอยู่ตี้เก่านะเน่อ มันจะย่ำอยู่ตี้เก่า อย่างพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าปัจจุบันเนี่ย พยายามตี้จะบ่หื้อหยุดอยู่กับตี้ มีก๋านพัฒนาทั้งก๋านถ่ายทอดหลักธรรมกำสอนตางพระพุทธศาสนา จะหื้อย่ำอยู่กับตี้เหมือนสมัยแต่ก่อน รอพระ รอศรัทธามาวัดวันศีลวันพระแล้วค่อยสอนธรรมะ มันเป๋นไปบ่ได้ บางครั้งวันพระมันบ่ตรงกับวันหยุด ศรัทธาจาวบ้านเปิ้นก็ไปก๋านไปงาน เลี้ยงอาชีพ เลี้ยงชีวิต ทำสัมมาอาชีพ เลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัวไป นอกจากจะเป๋นวันพระใหญ่เต้าอั้นนะ ตี้เปิ้นจะได้มาวัดมาวากั๋นนะ ตี้เปิ้นหยุดก๋านหยุดงาน เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ก็ต้องอย่ากลัวก๋านพัฒนา ต้องใจ๊ธัมโมโลยี <laughs> ต้องใจ๊เทคโนโลยีหื้อเกิดประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ เฮาจะใจ๊หื้อเกิดประโยชน์ หื้อเกิดด้านลบ เกิดด้านบวกได้อย่างใด ต้องเอามาพัฒนาใจ๊ในสิ่งตี้ถูกตี้ต้อง เอาไปใจ๊ในสิ่งตี้ผิดก็เป๋นด้านลบ มันก็บ่ดีนะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัว อย่ากลัว เวลากลัวเนี่ยอย่าหนี เวลากลัวนี่อย่าหนี หนีปัญหา หนีก๋านพัฒนาเนี่ย กั๋ว กั๋วก๋านได้เปลี่ยนแปลงตั๋วเก่า กั๋วได้จะมีก๋านพัฒนา กั๋วก๋านนักละเก่า อยู่อย่างนี้สบายนี่ละ อี้นะ อย่างนั้นมันก็บ่พัฒนา ตะกี้ได้อู้จ๋ากับหลวงป้อ ท่านพระครูโสภณปริยัติว่าพระสงฆ์องค์เณรเฮาต้องอย่ากลัวการพัฒนา ต้องพัฒนา พัฒนาแล้วเปื้อพัฒนาศักยภาพของพระสงฆ์องค์เณร จะได้ศึกษาและเอาไปใจ๊หื้อเกิดประโยชน์ในก๋านเผยแผ่หลักธรรมกำสอนตางพระพุทธศาสนาอย่างนี้ เวลากลัวอย่าหนี เวลาอารมณ์ดีอย่าสัญญา แต่เนอะ อารมณ์ดี โอ้ ได้ก่ะ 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 อย่าหมดนะ เวลาอารมณ์ดีนะ เพราะฉะนั้น เวลาอารมณ์ดีอย่าสัญญา ฮับปากเปิ้นไปเลยไปเถยแล้วทำไม่ได้เนี่ย เสียสัจจะนะ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมต้องมีสตินะ มีสติ อารมณ์ดีอย่าสัญญา เวลามีปัญหาอย่าจมปลัก แน่ เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วจ๋มกับอยู่อดีต จ๋มกับปัญหา ทำหื้อหยังตุ๊กข์ใจ๋ พลังบวกบ่มีละ มีก้าพลังลบมาแวดล้อมอ้อมก๋ายบ่ได้ เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอย่าจมปลัก เปิ้นบอกไว้อย่างนั้น เวลารักอย่าไปหลง คนเฮานี่ฮักอะหยังไปแล้วหลง หลง กำสมัยใหม่เปิ้นว่า โงหัวไม่ขึ้น เพราะว่าความรักทำให้คนตาบอด บางคนเป๋นอย่างนั้นจริงๆ นะ เวลารักอย่าไปหลง หลงใค่ได้หยังประเคนหื้อ ประเคนหื้อ ต๊ายตี้สุดมาตุ๊กข์ใจ๋คนเดียว เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องเวลารักอย่าไปหลง มันใก้กั๋นนะน้อยเดียวนะ ฮักกับหลงนี่นะ เวลาชีวิตขาลงอย่าหมดไฟ อันเนี้ยเข้าหลักพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เวลาขาลงอย่าหมดไฟ เวลาลงจากตำแหน่ง เวลาถอดหัวโขนไปแล้วอย่าหมดไฟ สมัยแต่ก่อนนี่ถ้าเปิ้นเกษียณอายุราชการ ก็พักผ่อนอย่างเดียว แต่สมัยบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นกั๋วก๋านอยู่บ้านบ่ดาย คนเกยทำงาน คนเกยไปนี่นะ ศรัทธาญาติโยมสังเกตผ่อเต๊อะ เปิ้นตึงจะมีจิตอาสาไปฮับนั้นฮับนี้ ไปจ้วยก๋านนั้นจ้วยก๋านนี้ เวลาขาลงหมายความว่าเวลาปลดเกษียณก็ดี หมดอายุราชการ เปิ้นก็ยังมีจิตอาสาไปจ้วยชุมชน จ้วยนั้นจ้วยนี้ อย่าหมดไฟ เฮามีสติมีปัญญา ต้องนำไปใจ๊หื้อเกิดประโยชน์กับตั๋วเก่า กับชุมชน กับสังคมรอบข้างบ้านเมืองอย่างนี้ เปิ้นฮ้องว่า ชีวิตขาลงอย่าหมดไฟ แล้วแถมประก๋านนึ่ง อยู่ในโลกธรรมแปดประก๋านเหมือนกั๋น มีหยังพ่อง มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีตุ๊กข์ เฮาต้องฮู้ว่ามันกู้กั๋นอยู่แล้ว เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ถ้าเฮาฮู้อย่างเนี้ย เฮาบ่ปะตุ๊กข์ละ เออ มันก็จะเยียะ ได้โจคลาภมา มันก็ได้เสี้ยงอยู่ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์มา ได้หัวโขนมา ก็ต้องมีเวลาปลด เวลาป๋ง เวลาวาง มีคนอวดอ้างก็ต้องทำใจ๋ว่า มันตึงมีคนนินทา คนเล่าขวัญ คนบ่ชอบเฮา มันตึงมี คนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนเสื่อ มันเป๋นอย่างนี้ เป๋นธรรมชาติ ถ้าเฮาฮู้เต้าตันมันแล้ว บ่ตุ๊กข์ สบาย สบาย เข้าใจ๋มัน เวลาขาลงอย่าหมดไฟ ประก๋านต่อมา เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เฮาได้ความก้านกุ่งรุ่งเรืองมาแล้ว บ่ดีละคนตี้อยู่ตังหลัง คนตี้จ้วยผลักดันเฮามา คนตี้จ้วยกั๋นมาเวลาตุ๊กข์เวลายาก บ่ดีลืม เพราะฉะนั้นปี๋ใหม่นี้ เฮาก้าวไปข้างหน้าแล้ว อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว โอ้ บางคนบางตี้นี่ ต๋ามีป๋ายฟ้าบ่ลอ โอ้ บ่ผ่อละ เฮามันคนละจั๊น อี้นะ บ่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาดังอย่าลืมตัว ข้อตี้สาม เรื่องคนอื่นอย่าเอามาใส่ใจ๋ แต่เน่อ ก้าตั๋วเก่าจะเอาปอบ่กุ้มแล้ว เอาเปิ้นมายัดหัว ยัดหัวเข้ามาติ๊กๆ เรื่องคนอื่นอย่ามาใส่ใจ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่ธุระของเรา ใครจะดีจะเลว ไม่ว่าจะเป๋นบรรพชิตฆราวาส เป๋นกรรมของเปิ้น เฮาบ่ดีเอาตุ๊กข์ของเปิ้นมาใส่ตุ๊กข์ของเฮา เรื่องของใผของมัน กรรมใผเวรมัน บุญนำกรรมแต่งของใผของมัน อย่างนี้ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย เปิ้นว่า เขาไม่เรียกอย่าขาน เขาไม่วานอย่ายุ่ง ช่างเขา ช่างเขา นี่ มันเป๋นกำโบราณไว้ ต๋อนนี้คุณโยมทองคำ พรหมมินทร์ก็เข้ามาทักทายสาธุ อนุโมทนา น้อมกราบไหว้สาบารมีท่านพระครูตี้เคารพเจ้า น้อมรับธรรมะรับอรุณ สาธุ อนุโมทนาบุญ สาธุกับโยมแม่ทองคำ พรหมมินทร์ตวยเน่อ ข้อตี้สี่ ทำชีวิตในปี๋ใหม่หื้อดี อย่างน้อยแล้วสามดี อย่างน้อยแล้วสามดี มีหยังพ่อง เกิดเป็นคนควรศึกษาหาดีเถิด ดีจะเกิดสุขก่อต่อเป็นผล ดีที่หนึ่ง เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคน ดีที่สอง ตั้งตนตามวินัย ดีที่สาม ไมตรีมีในจิต คิดเป็นมิตรแผ่กว้างกระจ่างใส ถ้าทำดีนี้จบครบสามใน จะก่อให้สุขเกิดเพลิดพริ้งพลัน เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อตี้นึ่งก็คือก๋านจ้วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าเฮามีแล้วเฮาจ้วยเปิ้น คนตี้เปิ้นมีคนจ้วยเนี่ย ถือว่ามีบุญ แต่คนตี้จ้วยเหลือคนอื่นเนี่ย ซ้ำมีบุญนักกว่า เนี่ย เพราะฉะนั้นเฮาต้องจ้วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กั๋น ดีตี้สอง ตั้งตนต๋ามวินัย อยู่ในกรอบ อยู่ในศีลในธรรม บ่ได้ทำตั๋วนอกกรอบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำตั๋วนอกกรอบมันจั่งมีปัญหานะ สังเกตเหมือนกับ เข้าลำไส้ของเฮาเนี่ย ถ้ามันผดออกนอกลำไส้ไปเหีย มันบ่ไปอยู่ต๋ามลำไส้ก็จะเกิดปัญหา อันใดตี้มันอยู่ในกรอบในหยังแล้ว บ่มีปัญหา ถ้าเวลานอกกรอบไปเนี่ย มันจั่งมีปัญหา อะหยังตี้มันนักล้ำไป น้อยล้ำไปก็มีปัญหา ต้องเป๋นตางสายก๋าง มัชฌิมปฏิปทา ต๋ามกำพระพุทธเจ้าเปิ้นว่าไว้ หื้อเดินตางสายก๋าง อันใดมันนักล้ำไป อย่างธาตุของเฮาเนี่ย ธาตุสี่เนี่ย ดินน้ำลมไฟ ถ้ามันนักล้ำไปก็เป๋นโต้ษ น้อยล้ำไปก็เป๋นโต้ษ ก๋านตี้ดำรงอยู่มัชฌิมปฏิปทา ปอฮ้ายปอดี ปานก๋างเนี่ย มันตึงดี สมบูรณ์ดี นักล้ำไปก็จะเป๋นเมื่อยเป๋นไข้ น้อยล้ำไปก็เป๋นเมื่อยเป๋นไข้ เหมือนกับก๋านกระทำของเฮาเหมือนกั๋น อันใดตี้มันเคร่งล้ำไป เหมือนกับตี้เปิ้นดีดปิณน่ะ ศรัทธาตังหลาย พุทธประวัติ ถ้ามันเคร่ง ดีดเข้าไปปุ๊ดพด ปูดไปเหีย ถ้ายานล้ำไปก็ดองแน่งดองแน่งบ่ม่วน ต้องปานก๋าง ปานก๋าง เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเปิ้นก็เลยสรรเสริญว่า มัชฌิมปฏิปทา เดินตางสายก๋าง คนเฮาก็ต้องเป๋นอย่างนี้ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมสาธุชนต้านตังหลาย เพราะฉะนั้นอย่ารอรี อย่ารีรอ เดี๋ยวทำ บ่ได้ ต้องทำทันที เหมือนกับ ททท. ททท. บ่ใจ้ว่าท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ ททท. คือทำทันที คือทำทันที รอป๊นปี๋เก่าไปแล้ว เอาตั้งใจ๋แต๊ๆ บ่ใจ้ว่า โอ้ รอปี๋ 69 ก็เยียะอี้บ่ได้นะ บ่าเดี่ยวนี้มันป๊นละปี๋ 67 ตั้งเนื้อตั้งตั๋วทำไม เอ้า ทำทันที ททท. บางคนบ่อย่างอั้น เปิ้นมาติฉินนินทา มาวิจารณ์หน่อย โอ้ เอาละ ททท. เหมือนกั๋น แต่ว่าท้อทันที บ่ทำสักกำ โอ้ ใจ๋อ่อนเว้ย บ่เยียะละ อี้นะ บ่ได้ เพราะมันต้องตั้งมั่นเข้มแข็ง ททท. ทำทันที บางคนใจ๋อ่อน เคอะ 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 เปิ้นมาเพียกมาติอี้นะ นอกจากจะท้อทันทีแล้วกลายเป๋นทิ้งทันทีก็มีนะ บ่เอาแล้วเว้ย สวะ อย่างนั้น <laughs> บ่ได้ ททท. ต้องทำทันที เปิ้นมาเพียกมาหยังก็บ่ต้องท้อทันที เพียกเข้า เพียกเข้า ทิ้งทันทีก็บ่ได้ ต้องทำทันที หื้อมันเกิดผลประโยชน์ สุทธิผลนะ หื้อมันเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่ารีรอ ให้ทำทันที นี่ เพราะเดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้า เดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้ จึงต้องรีบเร่งทำความดี อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ บ่ได้ เพราะว่าเฮายังบ่ฮู้ โจคดีขนาดนะ ศรัทธาญาติโยมตี้มาฟังธรรมะรับอรุณ โจคดี ตุ๊เจ้าตี้ตื่นมาแล้ว ทำธุระเรียบร้อย ทำวัตรสวดมนต์แล้ว มาเตสน์ออกรายก๋านธรรมะรับอรุณ ก็โจคดี โจคดีเพราะว่าหยัง โจคดีเพราะว่ามีโอกาสตื่นขึ้นมา มีลมหายใจ๋ มืนต๋าขึ้นมา มีชีวิตอยู่ในวันนี้ โจคดี บางคนบ่อั้นต้านตังหลาย หลับลวดไปเหียก็มี บ่มีโอกาสจะได้มาฟังธรรมะ บ่ได้มีโอกาสมารับอรุณกับเปิ้น เพราะฉะนั้นชีวิตมันเป๋นอย่างตี้บ่แน่นอน อย่างบ่แน่นอน ได้มาฟังธรรมะรับอรุณแสดงว่า โอ้ วันนี้เฮามีชีวิตอยู่ เจ๊าของวันนี้ได้ฟังธรรมะ ได้เป๋นอาหารใจ๋ เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นข้าวก็ได้อาหารก๋าย อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็แอ่วเต๊อะเน่อ ว่างก็เที่ยว เดี๋ยวก็แก่ ตี้แน่ๆ ตายทุกคน เพราะฉะนั้นเฮาอย่าประมาท อย่าประมาท เยียะไปเต๊อะ ทำก๋านทำงานตี้ฮัก เป๋นประโยชน์กับบ้านกับเมืองกับตนกับตั๋ว ทำไป ทำไป อย่ากลัวก๋านพัฒนา เปิ้นตึงบอกไว้ พัฒนามันเป๋นก๋านเสริมศักยภาพของเฮา เฮียนฮู้สิ่งใหม่ๆ บ่ดีเป๋นน้ำเต็มแก้ว อันใดใหม่ๆ มาเฮาฮับได้ ฮับได้ ฮับได้ เฮียนฮู้ไว้ เฮียนฮู้ เฮียนฮู้วิชาความ เปิ้นว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะ เพราะฉะนั้นทำไปเต๊อะ แต่ถ้าอิดมันเหนื่อย เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง มันวางได้โล เฮาบ่ใจ้ว่าจะแบกอยู่ตลอดเวลา หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว หาวิชาความฮู้ ทัศนศึกษา หาวิชาใส่ตั๋วพ่อง ความฮู้บ่ใจ้อยู่กั๋นในห้องสี่เหลี่ยม บ่าเดี่ยวต้องเปิดโลกทัศน์ โลกทัศน์กว้างๆ ไปแอ่วไปแหวง เปิ้นว่าคนหยังก็ คนหลวกอยู่กับตี้ บ่เต้ากับคน สุมาเต๊อะ บ่เต้าคนง่าวเตียวตาง ได้ฮู้ได้หัน ได้อะหยังมาทัศนศึกษา มาหาวิชาความฮู้ คนหลวกอยู่กับตี้นี่ยังก๊านนะ ก๊านคนไปแอ่วไปแหวงนะ เพราะฉะนั้นก็เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว เดี๋ยวก็แก่ ถือว่าเฮาต้านตังหลายต้อง เปิ้นฮ้องว่าหยัง ใจ๊ชีวิตหื้อเต๋มตี้ หื้อสมบูรณ์ หน้าตี้ของใผของมัน ปี๋ใหม่แล้วต้องพัฒนาแก้กรรมโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเฮา นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ได้เนื้อหาสาระนักปอสมควรในธรรมะรับอรุณ ในบทความของท่านอาจารย์พลตรีนเรศ จิตรักษ์ ได้ปะมาแล้วก็เอามานำเสนอ หันว่ามีประโยชน์ มีคุณประโยชน์ ก็มาฝากกับศรัทธาญาติโยมต้านผู้ฟังต้านตังหลาย ได้เก็บไปพินิจพิจารณาว่าวันนี้ได้ธรรมะได้ข้อคิดอะหยังไปพ่อง เกี่ยวกับธรรมะรับอรุณในวันนี้ ต๊ายรายก๋านนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อคุณแม่ตี้หื้อกำเนิดเกิดมาเป๋นคน คุณครูบาอาจ๋ารย์ตี้ได้สั่งสอนศิลปะวิชาความฮู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายตี้ศรัทธาญาติโยมได้หื้อความเคารพนับถือ ขออังคาสอาราธนามาปกปักฮักษาศรัทธาญาติโยมสาธุชนต้านตังหลาย หื้อมีความสุขก๋ายสบายใจ๋ ปั๋นปอนปี๋ใหม่ ส่งต๊ายปี๋เก่าต้อนฮับปี๋ใหม่ ก็ขอหื้อต้านตังหลายมีสติ มีปัญญา สติคือความรอบคอบ ปัญญาคือความรอบรู้ รอบคอบในก๋านกระทำต่างๆ ก๋ายวาจาใจ๋ กิ๋น เตียว เดิน นั่ง นอน ทุกอย่างหื้อมีสติ สติคือความรอบคอบ ช่วงปี๋ใหม่นี้มันจะได้ลดอุบัติเหตุลงไป มีสติ ปัญญาความรอบรู้ ฮู้ว่าอันใดเป๋นประโยชน์ อันใดบ่มีประโยชน์ เก็บมาใส่เนื้อใส่ตั๋ว อันใดตี้บ่เป๋นประโยชน์ก็ไม่พึงกระทำ ไม่พึงปฏิบัติ ทำอันตี้มันเป๋นประโยชน์ ตี้มันดีกับเนื้อกับตั๋ว กับชุมชนสังคมรอบข้างอย่างนี้ เอาละ ขอหื้อศรัทธาญาติโยมตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในก๋านดำเนินชีวิต ช่วงปี๋ใหม่ส่งต๊ายปี๋เก่าต้อนฮับปี๋ใหม่นี้ หื้อโจคดี โจคดีเหมือนกั๋นทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร